อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อ่าพี่น้องเกษตรกร สวนวรรณเกษตรพินแคน อ่ามาพบพอกันอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องได้เวลาได้เลือกได้ย่าม อ่าในการมา ตัดหน่อไม้ไปแกง อันนี้ว่าเคินว่าขะแหนงมันกินได้อยู่ป่ะเถอะ
กินได้
อืม เบิ่งเงินเพิ่นเอาแหนงหน่อไม้ไป อันกินแล้วกัน กินกาแฟไปนำขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเอ้ยมันติดพัน ตัวนี้มันเป็นนอนมันเป็นแหนงนะนี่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 
ไป
นี่นี่นี่หน่อยนี่
นอนนอนหน่อย
บ่ มีโอกาสใหญ่บ่
บ่
บ่ใหญ่รอให้มันใหญ่รอให้แหนงมันใหญ่บ่มันเป็นแหนงบ่ เอาเฮามาพี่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 น้องมาเบิ่ง วันนี้เฮาสิตัด ตัดนอใหญ่จากนอหนึ่งไปแกง ทำความสะอาดมันก่อนมาเถอะ มันเฮ็ดงานยากเนาะคันว่าทำความสะอาด เดี๋ยวเฮาเฮาเฮาตัดแล้วแล้วเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ว่า เฮาใส่น้ำไว้แล้วมัน มันเกิด ขึ้นมาหลายบ่ เนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อนี่เมื่อวานตัดไปให้ออเดอร์ลูกค้าไปเมื่อวานนี่ครับนี่
ไป
นอหนึ่ง
เรื่องใดเกินข้างสิ
ไส เออนั่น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 ตัดไปเมื่อวานนี่
อันนี้ก็เอาออกเลย
อันนี้ก็ มันบ่ใหญ่บ่
จ้ะ
อืมมันใหญ่ก่อนเดี๋ยวมันถือฝุ่นมันก็สิใหญ่ดอก เอาพี่น้องนี่ อ่าประมาณโลนึงอยู่ดอกครับ หนึ่ง คันตัดตำมันก็แข็งบ่เต่า อืม
มีดบ่แหลม
มีดบ่คมหรือมีดบ่แหลม
บ่แหลม
มันต้องใส่กำลัง <laughs> ต้องใส่กำลังนำเด้ คม หมายความว่าเงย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 น้อมมันขึ้น พักน้อมขึ้นนำอืม อันนี้แหละครับพี่น้องเคยว่า ลงมือทำคือคำตอบเนาะสำหรับสายเกษตร เกือบโลป่ะหมู่บ้านหนึ่งโลหนึ่งเนาะใหญ่เนาะหมู่บ้าน อืมนี่ครับ
เดี๋ยวมันเกือบโลอยู่ดอกเมื่อวานนี้โลกว่า
ไผ่ กิมซุง นะครับ อันมีไผ่กิมซุงตอนนี้ก็ซ้ำ เอาถมใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง นอที่มันเกิดใหม่กันนะเท่านี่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 อยู่ไกล เออแถวแถวนี่เลย ใส่
แต่ว่าอืม
นั่น นี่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 พี่น้อง เห็นป่ะครับสามสี่นอนี่นั่น นี่ครับคือขันเฮา สามารถที่จะ ให้น้ำได้เนาะ ให้น้ำได้กัน จะมีกินอยู่เด้ ฟังทั้งผุนก็มีเด้นี่
เอาได้กิน
พอได้กินอยู่
เอาได้กิน
แต่ แตงแตง
ก็ได้ขายครับ
อืม พอได้กินได้ขาย บ่พ่อบ่พ่อคนอ่ะ
เพื่ออยากได้ก็ต้องจองถ้าบ่จองก็บ่ได้กิน
ช่วงนี้ก็ต้องจองแต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่คือ
อันใหญ่เยอะ
อันนี้ก็มีคนเอาคือกัน
อืม
เพิ่นก็สั่งกันนี่ล่ะ โลละสามสิบบาทมาหน้าฝน
อืม
หน้าฝนสามสิบบาท แต่ว่า ไหนเบิ่ง เห็นอยู่ดิโอ
นี่นี่นี่ยาย้
ยนี่นี่พี่น้อง
อืม
นี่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  เบิ่งกันหมด เมื่อนั้นเขาเห็นนั่นอยู่ฝั่งนั่งบนกับมีเลย เบิ่ง
เพราะว่าไม่ต้องปลูกมัน
บ่น้ำมันบ่ลงบ่
อืมน้ำมันบ่ลง เชี่ยออกเลย
แม่นบ่
น้ำแม่น
ไทแขกสิบ่มาเบิ่ง
โอ้ยสวนเจ้าของผู้ใดสิเข้ามา
นี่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 
อืมมันบ่น้ำบ่ลง
อืมนี่ครับพี่น้อง นี่
มาถึงนี่ค่ะ
กอเดียวเลยครับแต่ว่าเขา แตะก้อนนี่เข้าใจว่าเอาไว้สาม
นี่เด้นี่
มันบ่ได้ดิ
นี่นี่
มันต้องเอาไว้ ห้าหกพุ่นดิ มันต้องเอาไว้ห้าหกต้นพุ่นดิมันจังสิได้
อืมอืม
มีหน่อคันเอาไว้สามนี่คือ การเกิดสิบ่มี เนาะ
อืม
มันเกิดงั้นก็เกิดหน่อยอ่ะพี่พี่ฟังนะพี่ฟังนี่เห็นพี่น้องเบิ่งกันเลย เพราะก็ปรากฏว่าแวบๆอยู่นะ นี่คือ อ่ากอเดียวครับไปต้นประมาณสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกต้นใหญ่ ใส่ นั่นดีนี่นี่
อ๋อนี่
นี่ นี่ก็เป็นนอ เอาขี้งัวมาโผล่ใส่มันพี่น้อง
พอเสียแล้วก็เอาขี้งัวโปะ
นี่ เออ ขี้งัวโผล่จากสอบหนึ่ง ยังไงลูกน้องมาเคลียร์ให้บ้านี้เอ้ยคักขนาด
มันจะเปิดเนาะ
ฟังตั้งผิงไม่บ่อยมาเบิ่งกันนะ แต่ว่าเมื่อนั้นก็ย่างเลาะอยู่มันบ่ปานใด นอแม่แม่ใหญ่มันบ่มีนะ แต่ว่าเห็นอยู่แบบๆทั้งปีละ นี่เด้อเถอะ นี่ นั่น
อืม นี่บ่
เออ ตัวนี้แม่นบ่นี่
อืม
มาขั้นออก กำลังจะชุ่มพี่น้องกำลังจะชุ่ม
เปิดน้ำใส่
เปิดน้ำใส่ ถามว่า เปลืองบ่มันกะคือเฮาก็ต้องรดน้ำ อ่าสวนครัวเฮาอยู่แล้วไหมครับเฮาก็เลย ต่อน้ำใส่ มันกะนี่แหละก็เป็นผลดีที่บังคับไผ่ออกนอกฤดูใดนะ มีบ่เมื่อล่ะ
เดี๋ยวนาสิเดี๋ยวนาคนนี้พาไปเฮ็ดปวก
อืม แถวนี้ก็มีเห็ดปวก เบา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  ต้องตัดแห้งกันเลยนี่เด้นี่นี่ นี่พี่น้องนี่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  นี่ครับ เออนี่นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กำลังจะเป็นหน่อ เป็นหน่อไม้ให้เรากิน แต่ว่าส้นทั้งผุนมาท่านในตอน้ำใส่ทั้งขางรัวทั้งผุน เอานี่แหละครับบรรยากาศการ สับหน่อไม้ไปแกงในช่วง วันที่สองเมษายน เป็นวันพิเศษของใครก็ไม่รู้ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องครับ ฟังทั้งดีว่าได้ติดน้ำ ใส่สายยางหดอย่างเดียวพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่ากันเกิดเกิดหลายครับเจ้าดิ
เออ
ไอ้
เอาตัวสิบล้อมาใส่เอา
ล่ำเนี่ยเออ
เอารถสิบล้อมาใส่เอาเลย
เพราะว่ามัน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 ก่อมันต้นมันหลาย ก่อมันใหญ่แต่ว่าเขากับบ่เฮ็ดให้มันใหญ่แห้งนะครับ เดี๋ยวในอนาคตพี่น้องในอนาคตก็จะเอา น้ำมาใส่อยู่ดอก น้ำมา ต่อเขาให้เพื่อที่จะ เฮ็ดแบบ บังคับให้ออกนอกฤดูกาลให้กันนะครับ เอานี่ละพี่น้อง เอาบรรยากาศการ ซับหน่อไม้มาฝากพี่ตอนน้องนะครับยังไงก็ อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปซับหน่อไม้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ